ก่อนจะไปอ่านนะคะแอปมีเรื่องจะมาเฉลยเรื่องหนึ่งนะคะพระเอกในโลกนี้นะคะมีความทรงจำของโลกก่อนหน้านี้อยู่นะคะและเขาเนี่ยเรียกตัวเองว่าพระเจ้าหลักนะคะบางทีคนที่ปล่อยภารกิจให้กับระบบเนี่ยอาจจะเป็นตัวเขาเองนะคะจำโลกของกระต่ายได้ไหมคะไอ้ระบบมันบอกว่าพระเจ้าหลักของเขากำลังตามใครสักคนอยู่นั่นอาจจะหมายถึงตัวนายเอกก็ได้นะคะเอาละค่ะไปอ่านกันเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเขา เดี๋ยวนะถ้าในอนาคตอย่างอย่างรู้ว่าฉันคือพระเจ้าหลักที่เขาเกลียดที่สุดจะทำยังไง หยุดพูดได้แล้ว รากฐานของความรักขึ้นอยู่กับความจริงใจเมื่อนายโกหกเขาแล้วนายก็ควรจะถอยไป และฉันจะปฏิบัติต่อเขาอย่างดีด้วยความจริงใจและจะทำเครื่องหมายเขาไว้ ไอ้หมอนี่ในหัวของเขามีแค่ทำเครื่องหมายอย่างเดียวเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกอย่าแม้แต่จะคิด นายยังไม่ได้ทำเครื่องหมายเขาสินะนั่นหมายความว่าฉันยังมีโอกาสอยู่ งั้นเรามาใช้ความสามารถของเรากันเถอะ บ้าเอ้ยเมื่อวานฉันพาอย่างอย่างออกไปกินราเมงเพื่อหลีกเลี่ยงเขาแต่ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เจอเขาไอ้หมอนั่นตั้งใจมากคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะยอมแพ้ เฮ้อช่างเถอะกลับก่อนดีกว่า กลับมาแล้วเหรอ หยางหยางนายรู้แล้วเหรอใช่ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนายนะฉันแค่อยากจะรอจนกว่าเราจะอยู่ด้วยกัน ขอโทษนะทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของฉันเอง หยางหยางนายโกรธหรือเปล่าใช่โกรธมาก แล้วทำไมยังไม่มาจูบฉันล่ะ หยางหยางนายไม่โกรธจริงๆแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่สำคัญสำหรับฉันว่าตัวตนของนายจะเป็นอะไร นายรู้จักฉันและฉันก็รู้จักนายเหมือนกัน หยางหยางใจดีจังฉันจะบอกทุกอย่างในอนาคตยกเว้นตัวตนของพระเจ้าหลัก แต่ในฐานะคนคนหนึ่งฉันเป็นคนที่อารมณ์ไม่ดีและมีจิตใจค่อนข้างจะเล็ก ถ้านายกล้านอกใจฉันนายรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้ เห็นไหมว่าสำหรับผู้ชายจำเป็นต้องเปลี่ยนระหว่างความอ่อนโยนกับการตักเตือนวิชาฝึกสามีของดอกบัวขาวน่าทึ่งมากแครอทกับกิ่งไม้ฉันไม่คิดว่ามันจะต่างจากการฝึกสุนัขเลย ตราบใดที่อย่างอย่างชอบฉันทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับกาลิเลโอด้วยสมองปัญญาอ่อนแบบนั้นเขาจะเอาชนะฉันได้ไง วันต่อมา หยางหยางถึงโรงเรียนแล้วมาเถอะฉันจะพานายเข้าไป ดวงตาซุบซิบฮะ ทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของนายฉันต้องตื่นแต่เช้าเพื่อตรวจร่างกายตอนนี้ฉันง่วงจะตายอยู่แล้ว นายคือโม่จือหยานใช่ไหมหือ ฉันชื่อกาลิเลโอ และฉันมอบช่อดอกไม้นี้ให้กับนาย หา อืม ฉันแพ้เกสรดอกไม้ ทำไมฉันถึงไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้สุนัขตัวนี้แพ้เกสรดอกไม้ แพ้เกสรดอกไม้เหรอ แต่ส่วนหลังบ้านของตระกูลเป่า มีทุ่งดอกทันตะวันขนาดใหญ่ไม่ใช่เหรอ นายโอเคหรือเปล่า รีบไปกันเถอะ ตอนนี้ฉันรู้สึกอึดอัดมาก ฮอตตามสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับเขา ไม่ต้องพูดแล้ว เขาแค่แกล้งทำเท่านั้น ฉันรู้ เอาล่ะ กลับหอพักกันก่อน ไม่มีใครสนใจ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับผู้ชายคนนี้ เหมือนว่าเขาจะดูแปลก นิดหน่อย ฮึ กลิ่นชาเขียว กลิ่นของชาล้นออกมา ตอนนี้นายรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่ เมื่อเห็นว่านายลักดอกไม้จากคนอื่น มันทำให้ฉันเจ็บปวดมาก มันเจ็บจะตายอยู่แล้ว ชาเขียวขั้นสูง ทักษะชาเขียวนี่วิวัฒนาการขั้นสูงสุดแล้วงั้นเหรอ เออ งั้นก็ตายซะ อึ้ง หยางหยาง เออ ฉันแค่ล้อเล่น ฉันเข้าใจแล้ว ฉันไม่สำคัญในใจของนายเลยสินะ ทำไมจู่ๆถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขาเข้าใจอะไร ฉันไม่เข้าใจ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน และฉันก็ไม่กล้าถามด้วย เอาละมาปลอบฉัน มาปลอบฉันเร็วเข้า แอบมอง การแสดงใช่ไหม โอเค มาดูกันว่าใครแสดงได้ดีกว่ากัน ว้า กลัว มันนานมากแล้ว ทำไมหยางหยางไม่มาปลอบฉันล่ะ ดูเหมือนจะมีเสียงอะไรสักอย่างนะ หยางหยาง หยางหยาง ทำไมนายถึงร้องไห้ล่ะ <laughs> นายเสียใจ ฉันไม่รู้จะปลอบนายยังไง <laughs> นายปลอบตัวเองนะ ตกลงไหม ได้ ฉันจะปลอบใจตัวเอง หยางหยางได้โปรดหยุดร้องไห้ได้แล้ว ที่รักคิดจะสู้กับฉันเหรอ ฮึ จริงสิ ความรักในโลกนี้คืออะไรล่ะ ก็แค่มีสิ่งหนึ่งที่มาคู่กับอีกสิ่งหนึ่ง ชาเขียวยังต้องการดอกบัวขาวมารักษาอยู่ ฮ่า ตอนนี้เมื่อเขายอมอ่อนข้อแล้ว ฉันก็จะเติมความหวานเข้าไปอีก ฉันไม่ชอบผู้ชายที่ชื่อกาลิเลโอคนนั้น ฉันชอบนาย ฉันก็ชอบอย่างอย่างมากเหมือนกัน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะมอบหัวใจของฉันให้กับนายมากขนาดนี้ เหมือนเขาคงจะชอบนายจริงๆ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องดึงหัวใจออกมานะ เจ้าสุนัขตัวนี้เขาเอามือมาจับตรงไหนกัน เราเพิ่งทำไปเมื่อวานเอง วันนี้เราทำไม่ได้ โอเคโอเค หยางหยางคืนที่สุด ฉันอยากให้ผู้แพ้กาลิเลโอคนนั้นมาดูว่าหยางหยางเป็นของฉันเท่านั้น อะ วันศุกร์ เจ้าสุนัขออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้า และฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหน ช่วงนี้เขาหึงฉันทุกวันเพราะกาลิเลโอคนนั้น และมาทรมานฉันจนนอนไม่หลับทุกคืนเลย ฉันง่วงจะตายอยู่แล้ว อาฟาคนนั้นหล่อจริงๆ น่าคุ้นๆนะ ดูเหมือนว่าจะเคยเห็นเขาในข่าวใช่ไหม เขาเป็นคนดังหรือเปล่า สวัสดี ฉันขอเลี้ยงข้าวนายได้ไหม ทำไมถึงเป็นเขาอีกแล้ว ฉันไม่อยากคุยกับผู้ชายคนนี้เลยจริงๆ ถ้าสุนัขตัวนั้นรู้ว่าฉันคุยกับเขา คืนนี้ฉันคงเป็นโรคไตอีกครั้งแน่นอน ให้อาหารเสริมกับฉันให้เร็วเลย นี่ นั่นท่านจอมพลไม่ใช่หรอ ที่แท้พลเรือเอกกาลิเลโอลางานช่วงนี้เป็นเพราะเรื่องแบบนี้เองงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ท่านจอมพลเป่าปรากฏตัวที่โรงเรียนของเราด้วย พลเรือเอกกาลิเลโอ คุณทำตามความคาดหวังของทหารและประชาชนทุกคนในประเทศหรือเปล่า ว้าว ผู้ชายคนนี้หล่อมากจริงๆ หนุ่มหล่อบวกเครื่องแบบทหาร โฮสเช็ดน้ำลายของนายก่อน มันคุ้มค่าจริงๆที่ฉันมาที่นี่ในชุดทหาร อย่างหยางฉันหล่อมากเลยใช่ไหม ทำไมวันนี้เขาถึงใส่ชุดทหารมาล่ะ มีพลตรีหลี่ตามมาด้วยเหรอ มันแปลกมาก พลตรีหลี่บอกว่าคุณลาพักร้อนก่อนหน้านี้ และผมก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ ที่แท้งานของพันธมิตรถูกละเลยเพราะความรักที่ยาวนานระหว่างเด็กนี่เอง เออ ผมไม่ได้ ทำไมไอ้หมอนี่ยังมีหน้ามาพูดถึงฉันอีกนะ ฉันละทิ้งงานของพันธมิตรเหรอ ใครกันแน่ที่ทิ้งงานและมาเรียนวิทยาลัยเพื่อมาหาโอเมก้า ท่านจอมพล เรื่องนี้เหมาะกับคุณมากกว่าไหม ผมไม่ใช่เด็กๆแล้ว การที่ผมจะแก้ไขปัญหาเรื่องของอารมณ์ของตัวเองมันผิดไหม คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ใช่เด็ก แล้วทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณอยากเป็นวัวแก่กินหญ้าอ่อนเหรอ ช่างเป็นสุนัขที่หน้าหนาจริงๆ เห็นเห็นอยู่ว่าคนที่กินหญ้าอ่อนก็คือเขา ท่านจอมพล ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นกับผม นั่นเพราะผมเป็นเจ้านายของคุณ และผมเป็นจอมพลเพียงคนเดียวของพันธมิตร คุณ ตอนที่เราทำงานและเรียนหนังสือด้วยกัน ทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ไร้ยางอายขนาดนี้ คุณลุง